นี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาบุกชุมชนมุสลิมฝั่งประเวศ
ผมจะส่งมอบความรักให้คนดูช่องแบงค์ดีกว่า
เย็นลูก
แบงค์ก็กำลังขับเรือหางยาวครั้งแรกครับ
ไปด้วย
ฮะ ไปด้วยอ่า
ผมจะแจกพลอยอันนี้
อ่า
ขอห้าหมื่นไลค์ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปี้นะฮะวันนี้นะครับเพื่อนๆเราอยู่บนสะพานร้อยปีก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย มาบุกชุมชนมุสลิมฝั่งประเวศนะฮะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนั่นแหละก็คือผมเพิ่งได้แหล่งที่ท่องเที่ยวกลางกรุงใหม่ก็คือช่วงนี้แบบโควิดก็เริ่มคลายแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแบบพาเพื่อนๆเที่ยวเล่นนี่เพื่อนๆเห็นว่าคลอง ก็คือเดี๋ยววันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาตกปลาเฮ้ยไม่ใช่หลอกหลอกก็คือเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวชุมชนชาวมุสลิมก็คือเดี๋ยวเราจะมาหาข้าวกินและที่สำคัญรีดนมแพะแล้ววันนี้นะมีแขกรับเชิญ นี่นี่ดูดูสภาพดู ดูโอ้โห โคตรฟอร์มมึงมึงเดินได้แล้วเพื่อนเมื่อเช้า
โอ้ยครับผม
ครับวันนี้ก็ได้ท่านฟอร์ด เอส พี ดี มายืมตัวมาก็คือวันนี้เห็นว่าไงก็แบบเอออยากได้ลูกคู่ตอนแรกจะมีแนปปูด้วยนะแต่แนป
อ่าแต่มึงไม่ให้กูพักผ่อนหน่อยเหรอกูปวดขาเลย
อ้าวโอ้โหมึงตัดกูหน้ากล้อง
กูเดินแทบไม่ได้เลยนะ
มึงโกหกครับเพื่อนๆเมื่อวานมันยังไปหาสาวได้เลยหลอก
อ่ายังเอ้ยอะไร
เรามาถึงชุมชนมุสลิมแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาแวะมัสยิดหน่อยต้องบอกเลยนะครั้งแรกในชีวิตนะที่ผมจะได้เข้ามัสยิดอันนี้ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในมัสยิดเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปมัสยิดกันก่อนครับเจอกันเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณทางหน้ามัสยิดอันนี้เจอพี่สมานนะสวัสดีครับพี่สมาน
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับผมมา ช่วยแนะนำแบบเร็วๆเลยพี่ว่าการเข้ามัสยิดเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเราเดินเข้าไปได้เราต้องทำอะไรบ้างผมอยากรู้วันนี้
ได้ครับ อ๋อใช่ คือ หนึ่งก็คือมัสยิดเนี่ยเป็นสถานที่เราแสดงศาสนธรรม
ครับ
นะเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ
ครับ
นะครับเพราะนั้นเราเน้นเรื่องของความสะอาด
ครับ
นะเบื้องต้นจะเข้าไปเราต้องถอดรองเท้าร่างกายเราจะต้องไม่เปื้อน
อ่า
ครับผม
นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจริงๆเราควรจะแต่งกายสุภาพ
ครับ
อ๋อครับผม
นะครับแต่วันนี้เราอนุโลม
อนุโลมได้จริงนะพี่
นิดหนึ่ง ได้ได้ได้นะครับเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวให้นุ่งสโรงมา
ไม่ใช่ นุ่งสโลงเลยนะ
ครับผม
จริงๆมีชุดสโลงไหมพี่
จริงๆมีชุดสโรงไหมวันนี้ไม่ได้เตรียมไว้
อ๋อ
นะปกติเนี่ยถ้าจะเข้าไปถ้าผู้หญิงเนี่ยนุ่งสั้นไม่ได้
อ่า
นะครับสองก็คือคนที่มีประจำเดือนที่เข้าไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดของศาสนา
ค่อนข้างสตริกเลย
เป็นความรู้ใหม่เลย
นิดนึงมัสยิดแห่งนี้อายุ
มาเรา
ร้อยยี่สิบห้าปี
เข้าไปเล่ากันข้างในดีกว่า
เข้าไป
อันนี้คนพุทธก็เข้าได้ใช่ไหมครับมัสยิด
เข้าได้
เข้าได้ใช่ไหมครับ
เข้าได้ครับ
เพื่อนๆทุกคนนะผมทำการขออนุอนุญาตพี่เขาแล้วนะก่อนอื่น
ข้างในนะครับจะเป็นปลูกด้วยไม้สักทอง
ครับ
นะครับเป็นสถาน
ไม้สักทอง
ไม้สักทองซึ่งก็จะเป็น ที่พลมาจากรัฐกาลันตันมาลายู
มาลายู
นะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมครับเขาเรียกว่ามิมบัตนะครับเวลาเราละหมาดวันศุกร์หรือเวลาเรามีการประกอบศาสนกิจร่วมกันเนี่ยเราก็จะมีผู้นำศาสนาเนี่ยขึ้นไปให้ความรู้มีให้อคติธรรม
อืม ครับ ครับ
นะครับก่อนจะทำการละหมาดหรือก่อนที่เราจะทำการทำพิธีทางศาสนา
อ่า
นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในความดีและปฏิบัติตนในหนทางของ พระเจ้า
ครับ
นะครับวันนี้เรามีแสดง
นี่ไงผมเห็นเพิ่งเห็นพอดี
มีมีสาธิตเรื่องของการเขียน ภาษาอาหรับเขาเรียกเป็นคอร์สภาษาอาหรับนะครับเราสามารถที่จะออกแบบ
วู้ สวัสดีครับ ว้าว
บอกชื่อได้เลยค่ะ
ภาษา
บอก
ชื่อ
อาหรับเขียนชื่อ
ชื่อได้เลยฮะ
จะเขียนสดให้ดู
นะครับ
เขียนสดเลยอ่ะเอ้ยอันนี้แหละไฮไลท์นี่เรามาดูไอ้ฟอสมึงเอาด้วยนี่
เขียนสดเลย
เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็น
นะครับอันนี้เป็นการฝึก เรื่องของสมาธิสามารถที่จะออกแบบลงมาแล้วก็กำหนดเรื่องของฟอนต์เรื่องของตัวอักษรได้
อื ม อันนี้เราใช้อะไรครับไม้ไผ่เหรอครับ
อันนี้ ไม้ไผ่ใช่ค่ะ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่
ซึ่งอัน
อ๋อ
อย่างเดียว
นี้ก็จะเป็นวิธีการเตรียมค่ะการเหลา
อื
จะมีต้องมีวิธีการเหลาด้วย
ม
ใช่
เออจับได้ใช่ไหมพี่
ได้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 
จับได้ค่ะลองเขียนได้นะคะ
อ่า
ลองลองลองมือลองลองดูว่าเราเขียนแล้วเป็นยังไง
นี่
แต่ว่าใช้ไม้ไผ่ธรรมดาไม่ได้เขาบอกต้องเป็นไม้ไผ่แบบอียิปต์
หยิบเหรอ
ไม่เหมือนไม้ไผ่บ้านเรา
อันนี้คือหมึกหรืออะไรพี่
เป็นหมึกที่ว่า
เอาแบบกราฟฟิตี้ได้อยู่
อ่า
โอ้โห
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
เฮ้ยยากว่ะมันต้องจิ้มตลอดเลย
ไม่ไม่ไม่
ถ้าถ้าแบบเขียนอย่างนี้คือไม่ได้ละ
ว่ะ อืม
ต้องเรียนครับเข้าคอร์สออนไลน์ครับ
อ่า
ต้องเรียนแล้วฮะ
เข้าทางเลย
ของจี้ก็ก็ไปไปดูกัน
ครับผม
ไหนว่าสแกน
ต้องเรียนนะครับ คิว อาร์ code ตามนี้เลย
อ่าขึ้นเลยไปสแกนเอาสแกนทันก็ทันไม่ทันก็อดแค่นั้นแหละ
ครับผม ครับผม อืม
<laughs> ขอบคุณมากครับในส่วนของมัสยิด
เดี๋ยวเราไป
อ่า
เดี๋ยวเราไป
ที่บ้านพลอย
มีพลอยด้วยเหรอพี่เดี๋ยวเราไปเจียพลอยกันต่อ
มีที่นี่มีพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่
อ๋อเอากลับบ้านได้เลยเหรอพี่
จัดหนักจัดเต็ม
ได้ครับอ่าได้ครับ
เหรอ พูดเองนะ
พี่พี่พูดเองนะ
พูดพูดได้มีพลอยเอากลับบ้านได้
โอเคครับอ่า
อ๋อคือวันนี้ผมหยิบอะไรก็ได้
อ่า หยิบได้เดี๋ยวดูที่ที่บ้านพลอยเลยว่าคุณอยากจะหยิบตัวไหน
อ่า
ว้ากูว่าเพชรกูไม่เอาแล้วพลอย
พี่พูดแล้วพี่พี่เขาพูดแล้ว
พี่
พูดแล้ว
อิสลามอิสลามโกหก
เขาไม่โกหก
พูดไม่คืนคำ
ได้ไหม อ่าโอเคครับผม
เอ้ย เดี๋ยวรู้เลยโอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราเดินไปเจอกันที่บ้านพลอยฮะ
เดี๋ยว เอาหมด อ่าโอเคครับ
ครับผมเมื่อกี้เพื่อนๆก่อนไปนี่คือผมเพิ่งรู้นะเพิ่งทราบว่ามีแค่สี่คนในประเทศไทยนะที่สอนเขียนภาษาอาหรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเขาก็ให้หนังสือผมมาเล่มหนึ่งแล้วก็ให้ลายเซ็นด้วยคือลายเซ็นเขานี่อลังการงานสร้างมากถือว่าเป็นของฝากก่อนไปบ้านพลอยเดี๋ยวระหว่างทางไปบ้านพลอยเราจะมาถามคำถามกัน
อ่าทำ
ที่คนไทยหลายคนอยากรู้
อ่าคนพุทธทั่วไปอยากรู้ว่า
อ่าคนพูดทั่วไปอยากรู้ซึ่งถามได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
เอาผมถามอีกอย่างบางโตเคยมาที่นี่ไหมครับ
มาครับผมมาเพราะบ้านผมอยู่นี่
บางโต ไม่ใช่ครับบางโตซีรีฟู
บางโตอ๋อเคยมาเคยมาออกงาน
โว้
เคยมาแต่ว่าไม่ได้มาเที่ยวช้าบางโตมาหน่อย
โอเคเลย ฮะโอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโดนเขาหวดโอเคครับเพื่อนๆก็นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอกันบ้านพลอยคือตอนนี้ได้หนึ่งดู
มา อ่าอ่าอ่า
อ่า
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวรอมันแห้งแป๊บนึงค่ะมันยังไม่แห้ง
นี่นี่นี่ดูลายเซ็นอาจารย์ โอเคครับก็เดี๋ยวเราออกจากมัสยิดคืออันนี้ถือว่ายาวมากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเอาไปวางไว้บนรถก่อนโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันบ้านพลอย โอเคเพื่อนๆคือดีมากคือเมื่อกี้ผมเดินข้ามสะพานไม้ร้อยปีคืออันนี้ร้อยปีแล้วนะ เออริมคลองประเวศฝั่งเหนือมีที่ท่องเที่ยวห้าที่ซึ่งวันนี้เราไปมาแล้วสองที่ครับเมื่อกี้เราไปมัสยิดยา
มิอุนอิบาดะ
มิอุนอิบาดะบ้านทางควายนะสะพานไม้เก่าแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปบ้านเจรนายพลอยแล้วก็ไปชมปากหมุดอันเออมันมีที่เที่ยว
อ่า ใช่
และไฮไลท์เดี๋ยววันนี้นะผมจะคั้นนมแพะสดๆจากเต้านะแล้วให้ฟอสกินให้เพื่อนๆดู
อ้าว ไม่เราต้อง
<laughs> ก็มึงข้อเข่าเสื่อมตอนนี้มึงข้อเข่าเสื่อมมึงต้องกินมันมันดีมันพาเจอไรเพิ่มแคลเซียมแล้วเดี๋ยวผมพาขับเรือด้วย
อ่าเพิ่มแคลเซียม อ่า
ผมขับเรือเองเรือหางยาวเนี่ยมันมันจะขนาดไหนกันวะเออไปเพื่อนๆเจอกัน
จริงเหรอ จริงเหรอ
โอเคครับ
โอเคครับผมอ่า
เอ้ย ขา ตอนนี้เรามาถึงบ้านเจรนอยพลอยแล้วมาเข้าไปกัน โอเคครับเข้ามาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ครับ
มาทำกันเลยพลอยมันทำยังไงสวัสดีครับพี่ผอ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับยังไงครับผม
คือสมมติว่าพลอยมันจะเป็นก้อนแบบนี้ก้อนดิบๆอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่า
เป็นโครงสร้างอย่างนี้
ขอดูหน่อยครับ
นี่เราก็มาขึ้นเป็นรูปครับ
อ๋อนี่คือพลอยเหรอ
ครับ
อันนี้มีมูลค่าไหม
อันนี้มันเป็นพลอยซิทรีนอยู่กลุ่มเดียวกับ amethyst
อเมทิส
กระดาษนั้นก็หลายร้อยบาทอยู่
อ๋
อันนี้คือพลอย
อ้าว
อ
พื้นฐาน
กลืนซะ
คือพลอยราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็ขบวนการเดียวกันหมด
หลอกหลอก
อ๋อครับผม
อ๋อ
คือขั้นแรกเนี่ยจากที่ก้อนหยาบๆขึ้นมาเป็นรูปสวยงามให้เราใช้
ครับ
อ
ครับ
เช่นเราต้องคัดให้เหลือแต่ความสะอาดอย่างเดียว
ืม
ครับ
ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเกิดไม่สะอาดราคาก็
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่นี่คือกระบวนการแรกของพลอยทุกชนิดนะฮะ
อ่า มันมีประมาณกี่กระบวนครับคร่าว
คือหลังจากนี้แล้วเราก็ไปติดไม้ เพื่อจะสะดวกในการที่จะขึ้นรูปให้ละเอียดอีก
ๆอ่าฮะ
อ่
ครั้ง
ครับ
า
หลังจากนั้นไปสู่การเจียระไน
สามคือเจียระไนแล้ว
เจียระไนแล้ว
อ่า
ทำด้านบนแล้วก็ตีลังกาทำด้านล่างแล้วก็จบ
ครับ อ๋อทั้งหมดประมาณสามสามถึงสี่ขั้นตอน
ครับแต่กระบวนการสำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้
อ๋อสำคัญสุดคือตั้งแต่ต้นเลย
คือการคัดพลอยให้ได้คุณภาพอยู่ตรงนี้หมด
ครับ อุ้ยมันเย็นมากเลย
อ่า
ลองดูไหม
พูดจริง
เออจริง
ลองดูไหม
อ่าลองลองลองโกน
มันเย็นอะ
ลองดูลองดู
เลยลองอ่าลอง
มา
มันจะเป็นแบบนี้
ครับ
เราโคนออกมามันก็จะเป็นแบบนี้
ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมให้เพื่อนๆดู
สวัสดีครับก็เมนนี้คือแบงค์ทำแล้วแบงค์ต้องซื้อเลยนะครับ
ได้ครับ
ต้องซื้อเลยฮะ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
อืมโอ้เพื่อน
อ่ะนี่อ่ะ
อ่า
ผมถือว่าผมได้เจียร์แล้วอันนี้คือเป็นพลอยเม็ดเดียวในโลกที่ทุเรศขนาดนี้นะ <laughs> คือกูทำให้มันทุเรศมากเลยคือตอนแรกพี่เขาทำสวยแล้วเป็นเหมือนหยกอะตามแหวนเพชรนั่นแหละก็นี่แหละก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทำแต่จริงๆพี่ก็สามารถทำแก้กลับมาให้สวยได้
อ่า อ่า
ได้ครับ
งั้นผมวางไว้ต่อมูลค่าเขาต่อไปโอเคก็เจียพลอยก็ประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีให้ชมชมแบบสำเร็จเสร็จเสียบขึ้นนี่เดี๋ยวพาไปดูโรง คือก่อนหน้าที่เมื่อกี้เราปั้นตรงนู้นใช่ไหมมันมีการเจียอีกขั้นหนึ่งที่เสียบไม้เป็นขั้นสองและนี่ก็คือขั้นตอนที่สาม
ครับ
อันนี้คือการทำเหลี่ยมใช่ไหม
เหลี่ยมจะเป็นอีกอันหนึ่งอันนี้จะทำเป็นหลังเบี้ย
อ๋อเหลี่ยมจะเป็น หลังเบี้ยอ่า
ใช่มันจะเป็นโค้งๆ
ครับครับครับหลังอ่าเก็ต
ถ้าเหลี่ยมจะเป็นข้างในนี้
อันนี้คือทำเป็นทรงใช่ไหม
อ่า
ครับ
ขั้นตอนต่อไปพี่เราไปชมขั้นตอนสุดท้ายกัน
พาไปดู
มาถึงงานสายแบบสุภาพสตรีบ้างเขากำลังทำการเจียระไนอ่ะขั้นตอนการเจียระไนนี่
เจรนายอ่า
อ๋อ
อ่าอันนี้จะเป็นพลอยที่แบบทั่วไปเราเห็นจะเป็นทรงแบบนี้
โอ้ อ่าอ๋อนี่คือหลังเบี้ยปุ๊บก็เป็นเจียระไนแล้ว
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ชัดชัด
ไหนขอเขาดูนี่นี่โอ้
นี่ อ๋อมีมีมิติแล้วอันนี้เริ่มมีมิติแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบ้านเจียระไนพลอยได้มีโอกาสขอบคุณผอ.มากๆนะ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับที่วันนี้อุตส่าห์มา
ครับผม
ให้ความรู้
ขอบคุณผอที่ให้พลอยเรากลับบ้านด้วยหายไปแล้วสองสามวง
ใช่พอ มีสักสองสามเม็ดไหมเอาถ้ายินดีก็เนี่ยแบมือนะอ่ะ
ยินดียิน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกิฟของขวัญให้
อ่าโอเคเหมือนบีบคั้นท่านเลยโอเคครับเพื่อนๆไม่ได้กดดัน
เราไม่ได้กดดันนะเราไม่ได้กดดัน
ดัน
เราแค่
ครับผม
ไม่แหละอันเป็นนันทนาการเนาะ
อะไร อ่าข
อ่า
เดี๋ยว
อบพระคุณมากๆครับ
ผมจะให้พลอยแห่งความรักนะ
น่า
เดี๋ยวแจกให้เดี๋ยวใส่ทองให้นะ
อ่าใส่ทองให้ด้วยนะ
โอเค
อ่า
ใส่ทองนะไม่ใช่ซอง
เดี๋ยวทองทองโอเคทอง
อ๋อโอเคก็ได้รู้นะเพิ่งรู้ว่าไอการทำเพชรทำพลอยจริงๆก็ถามว่ายากไหมมันไม่ยากแต่มันเป็นเออแต่มันเป็น
กว่าจะมาเป็นของที่มีมูลค่า
งานฝีมือ
อ่า
มันใช้ฝีมือมากๆเพราะมันเริ่มจากเนี่ย
นี่
กูเห็นข้างนอกก็กูก็ว่าหิน
อืม
อืมถ้าเราเจอข้างนอกกันก็ว่าหิน
อาเมน
นี่
นี่
พลอยอเมทิสสามเม็ดนะฮะพลอยอเมทิสนี่ฟอสผมปิงนี่เขาให้กันคนละอัน
อ่านี่ใสๆนี่
นี่ คือบอกเลยตีเป็นมูลค่าไม่ได้
อ่า ครับผม
คือแบบคุณค่าทางจิตใจเป็นพลอยแห่งความรัก
ก็คือผอส่งมอบความรักให้ผม
ใช่
ผมจะส่งมอบความรักให้คนดูช่องแบงค์ดีกว่า
เย็นลูก
อ่า
นี่แหละมนต์แห่งความรักที่เล่นนั้นทั้งหมด
มึงพูดเองนะ
ความรักคือส่งต่อให้เรื่อยๆอ้าวจริงให้จริง
อ่ะส่งต่อก็เราจะทำ challenge นะฮะ
ก็คือกดไลค์กดแชร์
แจก เออ
แล้วก็ให้แบงค์เลือกดีกว่าว่าคนไหนแชร์แล้วแบบคำคมถูกใจแบงค์ดีกว่าอ่า
อ่า เออในเพจแบงค์ปี
อ่าผมให้
จะแจกจริงเหรอมึงจะให้เลยเหรอ
ให้อ้าวเอออันนี้ของผมผมให้
มึงให้เลยเหรอ
เออให้
มันมีคุณค่ามากเลยนะแต่ไม่เป็นไรมันคือการให้ความรักต่อๆกันไป
อ่า ใช่
ครับก็ตามนั้นของพี่ฟอส
ครับผมนี่ผมส่งมอบแบงค์แล้วนะ
คือไม่มีอะไรมากครับ
ครับผม
คลิปนี้ไม่ขออะไรมากผมจะแจกพลอยอันนี้
อ่า อ่า
ขอห้าหมื่นไลค์
แค่ดูก็รวยละ
แค่ห้าหมื่นไลค์ผมแจกพลอยไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูปักทอต่อเดี๋ยวอันนี้แจกอีกคือแบบคลิปนี้ถ้าสมมุติแบบไลค์เยอะๆกูก็แจกเยอะแจกหมดอะได้เลยแจกหมดโอเคครับก็ก่อนกลับผมมึงก็ถือให้กู
ไป อ่า เป็นบอดี้การ์ดให้เป็นบอดี้การ์ดให้
โอเค สภาพขาก็คืออันนี้เป็นผ้าปัก
อ่า
ก่อนกลับนะอันนี้เขาเรียกว่าผ้าคลุมเฮียเฮียนี่คือโพงโพงหัวอ่า
ผ้าคลุมหัวของผู้หญิงอิสลามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะอันเท่าไหร่ครับปกติขายอันเท่าไหร่
ถ้าคง อันนี้ประมาณสองพัน
สองพันถือว่าไม่แพงเป็นงาน
สองพัน
อืม
ฝีมือ
งานฝีมือนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเป็นถุงใส่
อ๋อเพชรพลอย
ใส่เครื่องเพชรพลอยอะไรอย่างนี้
อ่า
เผื่อ
ขอบคุณมากมากครับ
ครับผม
เนาะ
นี่แหละห้าหมื่นไลค์นี่นะพร้อมถุงนี้ใส่ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
แจก พร้อมพลอย อ่า
ใส่พลอยใส่พลอยเมื่อกี้ได้พลอยแล้วใช่ไหม
อันนี้มัน เป็นเงินนะฮะตรงนี้
อ่าเป็นปักดิ้นทอง
ก็ไม่อะไรมากห้าหมื่นไลค์เอาไปเลย
ครับผม
แจกพลอยเม็ดหนึ่ง
อ่า
อืมไม่มีอะไรมาก
พลอยใส่ถุงใส่ห่อไปด้วย
ใช่เดี๋ยวผมใส่ห่อไปด้วยเดี๋ยวเราจะไปบ้านฟาร์มแพะแบมะ
อ่าแบบมะ
อ่าซึ่งต้องเดินทางโดยเรือแต่ผมจะให้เพื่อนๆไปเรือลำนี้ ชิวๆแต่ผมจะไปลำนี้ เป็นเรือเกียรติชัยลำนี้
สายวินเทจก็เป็นเรือวินเทจอะ
อ่าเข้าใจว่าความเก๋า
อายุก็ประมาณสามสิบห้าปีขึ้นฮะ
คันเนี้ยนะพี่
ลำนี้ครับผม
ผมว่าอยู่ขออนุญาต
สียังเป็นสีเดิมนะฮะเป็นไม้สักนะครับ
อ่า อ่าไม้สัก
แล้วก็เป็นท้องไม้อัด
อ๋อท้องไม้อัดโอ้โห ดูพี่เขาขับดิมันมันแรงจริงใช่ไหมพี่เรือพวกนี้
มันก็ไม่เกินแปดสิบหรอกครับผมความเร็วก็คืออยู่ในพอควบคุมได้
โอ้แปดสิบ อ่า แปดสิบโอเคฮะก็เดี๋ยวเรามาดูความแรงในเรือคันนี้กันว่ามันเป็นไงเดี๋ยวเราจะไปแซงเรือ อ๋อนี่คือหางเสือ
ใช่ใช่
ขอปิดปีดสักที
โอเคครับตอนนี้เราก็มาดูแบงค์ครับอ่าแบงค์ก็กำลังขับเรือหางยาวครั้งแรกครับมันแว้นเก่าครับมันเลยอยากลองขับ
ต้องเข้าใจครับ
ไม่หมูมันต้องสักพักหนึ่งถึงจะชินนะ พี่กล้านั่งได้ไงเนี่ย สุดจัดอะ
ต้องเสี่ยง
เออต้องเสี่ยงขับยากนะแต่ ต้องขับสักพักหนึ่งถึงจะชิน
ต้องเข้าใจครับ
ใช่ต้องเข้าใจมันเลย
เข้าใจมันก่อน
ถ้าเข้าใจก็ไม่มีปัญหา โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟาร์มบ้านแบมาอันนี้ก็ขับเรือฮ่า
ต้องลงเรือใหญ่ไหม
ไม่ต้องพี่ไปไปเลยก็ได้
ฮะ ไปด้วย
เรือใหญ่ไหม
ไม่ต้องพี่ไปไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้ผมขับมาไกลมากนะสามสี่กิโลโอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปเจอที่ฟาร์มแพะบาร์แมะบอกเลยว่าเด็ดดวงเดี๋ยวซื้อของไปฝากเพื่อนๆด้วยวันนี้โอเคครับเพื่อนๆเจอกัน โอเคครับเพื่อนๆหลังจากลงจากเรือคือเมื่อกี้มีม้าม้าป้าป้ามากันเต็มเลย
คนมาเที่ยวเยอะ
ใช่ signature อยู่ไหนด้วย signature อยู่บนนู้นไปครับเพื่อนๆเราไปลุย หาแพะกัน
เขาบอกว่ามันเป็นแพะพันธุ์ผสมก็คือพ่อพ่อพันธุ์มันเป็นวัวแม่พันธุ์เป็นแพะเฮ้ยนี่มันพัวนี่ว่ะ
เฮ้ยวัว
พัว
กัดเปล่า
พ่อมันเป็นวัวแม่เป็นแพะ
กัดเปล่า กัดปะเนี่ย
วัว
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นแพะมีเขาแบบนี้
มันคือพัว
มันคือวัว
แพะกับวัว
เฮ้ยน่ารัก น่ารักน่ารัก โอเคเดี๋ยวเราไปหาคุณสมานก่อนเดี๋ยวเจอกันนะ
อ่านี่นะครับผมบอกเลยต้องมาที่แม่ฟาร์ม เป็ดที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นเป็ดที่นี่หน้ามันจะแดงๆปากแดงๆนี่ดูเป็ดที่นี่เขาเรียกเป็ดอะไรนะ
อันนี้เรียกเป็ดชน
เป็ดชน
เป็ดชนมาจากชลบุรีส่วนอันนู้นเป็ดพะโล้นะอันนี้ถ้าถ้าถ้าไปทำพะโล้นี่ต้องเป็ดสีนั้นเท่านั้นนะ อันนี้จะเป็นเป็ดให้ไข่
ยิ่งตัวดำเนี่ยยิ่งอร่อยเลย
โอ้ยิ่งดำยิ่งเข้มแสดงว่าสีอยู่เยอะ นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมหนึ่งโอของโอท็อปที่นี่นะนี่มีโรตีมัตตบะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแย่งมะทำนี่มา
แพะที่นี่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเราคั้นนมออกมาจะเป็นแบบนมรสชาเขียวเลย
อ่าไม่ต้องผสมอะไรเลย
เออก็คือแบบชาเขียวแบบออกจากเต้านมแพะฮะ ชาเย็นก็มีนะ
อ่ะมึงลองชาเย็นนี่ผมลองแบบลมลองแบบแบบ
original
original
original จะคล้ายๆนมวัวมันมาจากแพะสีขาวดำฮะ
วัววะ
ไม่กูพูดวัว
เฮ้ยก็ดีนะอ่ะนั่นแหละครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะไปเค้นนมแพะ
ให้ปิง
จากเต้าแล้วให้ปิงกินมึงโดนไม่ได้
<laughs>
เอาจริงๆมึงต้องกิน ให้กินนมแพะพอ
อะไรนี่คือชีสเหรอ
ชีสชีส
ชีสมันนมอัดแท่งเหรอ
เอ้าไม่เชื่อมึงกินนมจริงๆ
นี่ไง
อ่ะมึงกิน
อ่ะ
กูพูดจริงกูไม่แกล้งอ่ะเดี๋ยวกูถือให้เลยไม่ได้ล้มมันกินอ่ะมึงลองชิมมึงลองชิม
มากินแล้วกินแล้ว
มึงลองชิม เป็นไง
อันนี้คือนมอัดอันนี้คือนมอัดแท่งใช่ไหมครับ
นมแพะ
ซื้อด่าเลยเอาซื้อแดกเลยอ่ะ
ที่ไหนล่ะสบู่
สบู่เหรอเอ้า
เอ้า เอ้า
ไม่รู้
นี่ผมไม่รู้นั่นเนี่ย
ไปถุยทิ้งก่อนมึงอะ
แล้วหลอกน้องเขาได้ยังไงเนี่ยอร่อยไหม
มันเขียนว่านมแพะไงเออ
มันติดฟัน เอาหลอกน้องเอาน้ำไปล้างปากก่อน
เอาเอาเอา เอาฟองเยอะๆฟองเยอะๆเอา
บ้วนปากได้บอส
เอาวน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 โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปเค้นนมแพะเราก็ต้องกินเพิ่มพลังคืออันนี้เป็น
อ่า อ่า ออเดิร์ฟ
โรตีมัตตบะเขาก็คือเขาบอกเลยว่าแบบเป็นสูตรแบบ
อ่า
original ของที่นี่
อ่า
นั่นแหละอาชิมอ่ะ
เออแม่งดีอ่ะ
เฮ้ยอร่อยเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลุยรีดนมแพะกันเจอครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เมื่อกี้เรากินข้าวทางด้านนู้นเสร็จเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยโหตาจะหลับแล้วเฮียอิ่มอิ่มมากคือเขาเลี้ยงดีมันมีทั้งมัตตบะผัดไทยไอ้นี่ก็อร่อยไอติมไอติมอร่อยมากมีทั้งนมสบู่ไอติมแล้วเดี๋ยวผมก่อนกลับน่าจะแวะซื้อนมข้นแพะไปฝากเพื่อนๆไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาเดินลุยเข้าไปข้างในกันเลยมาครับไปเพื่อนๆ
ไอติม ครับผม
ทุกคนไปเราไปลุยกันด้านใน
เย้ ขอแพะ
เฮ้ยแพะฉี่ให้ดูด้วย
มันตีนแล้วเนี่ย
อ๋อเขาแพ้เหมือนยังโอม
เฮ้ยมึงดูฟันมึงดูฟันดิ
ดูดูได้เลยนะ
ที่แม่งกูส้นตีนจัด
เราอยากปัดอะดูดูแล้วดิ
แต่ว่านี่คือแพะที่เขาเลี้ยงไว้เพื่อเอานมจริงๆแน่
ใช่ โซนบ้านแพะเราก็เพิ่งรู้ว่าวิธีการเลี้ยงแพะเขาประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราพาไปดูโซนอื่นต่อ
ลาแพะก่อนลาแพะก่อนเร็วตอนนี้ยังไม่สนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวลาเดี๋ยวลา
เอาไม่อาจเลยลาแพะ
เดี๋ยวเราจะเรียกแพะ
เดี๋ยวเราจะลาแพะก่อนไป
มัวเป็น
บ๊ายบาย สัตว์จังหวะสองกำลังอร่อยเลยโอเคครับก็เราก็บอกลาแพะกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
สบายดีครับ นี่คือการ
ครับผมอ่ะ
ทักทายครับผม
เป็นงานทักทายแพะ
ครับผม
ว่าบายบายมันก็หันมาโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกัน
อ่า ไปครับ
เฮ้ย อ๋อวัว
พี่ครับตัวไหนชื่อแบงค์ฮะ
ทักทายโดยการขี้เลยแหละ
โอ้โห เฮ้ยมันขี้ใส่หลังเพื่อนปะ
เออไม่ใช่นั่นลูกมัน
นู่นู่นู่
โอ้โห อ๋อ
นี่วัวนี่คือมาจากอินเดีย
ชื่อเปีย ทำไมวะ
เวลาคนอินเดียแบบเวลาเขาสบายดีเขาจะอย่างนี้
อ่า
นี่เดี๋ยวจะถามว่าสบายดีไหมเพื่อน นี่ นี่สบายดีเปล่า
มึงก็ มึง
นี่
มึงก็เข้าใจแต่นะสบายดีป่ะ
ทรงผมมันโจโจ้
เออ เฮ้ยตรงผมมันมีสไตล์มากเอ้ยโอเคอยู่ ไม่เป็นไรนะ โอเคครับเพื่อนๆก็
นี่คือก็คือทั้งหมดของแม่ฟาร์ม
แม่ฟาร์มใช่มีทั้งวัวแกะไก่เป็ดเอ้ยแพะ
อ่า อ่า วิวัว
วัว
วัวแล้วก็วัวอินเดีย
วัวอินเดีย
อ่า
นั่นแหละก็มามาตามสถานที่ที่ผมบอกแล้วมันจะมีป้ายแนะนำสถานที่เที่ยวเต็มเลยแถวนี้มัน
ครับผม อ่ามีนั่งเรือมาด้วย
ใช่แล้วแวกก็ไม่ได้ไกลกันมากใกล้
และที่สำคัญนมแพะซาซิมิ
ๆนม อ๋อ
สดจากเต้า
ไอ้ปิงต้องแดกจากเต้าที่เราเค้นเอง
นมสด แท้ร้อย
ลืม
ร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ร้อยเอ็ด
สดจากเต้าอ่ะ
สดจากเต้าบอกเลย
คือไม่ไม่ผ่านอากาศไม่มีสารเจือปน
ออกจากเต้าปุ๊บเข้าปากเลยให้มันอ้าปากอย่างเงี้ย
อ่า ให้มันดูดเลยเดี๋ยว
โอ้ยมันต้องพัชไลท์ก่อน
อ่า
ไม่ต้องพัด
ไม่ต้องใส่แก้วกินเลย
อ่ะกินสามคนอะกินอ่ะ
คนเดียว
คนเดียวก็มาสาย
<laughs> คนเดียวอะไร
มึงไม่มี
คนเดียว
ช่องก็ไม่ใช่ช่องผม
สิทธิ์ต่อรอง
มาสายคนเดียว
เออมึงมาหลายคนเดียว
คลิปอื่นผมมาทันนะพี่
แต่มึงให้กูถือกล้องด้วยวันเนี้ยเอ
ไม่ได้ อ่า
อ
นี่วัวเห็นด้วย
หัวบอกใช่
จอ
อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่นมแพะเออนมแพะเดี๋ยวเราจะไปรีดนมแพะกันเราไปดูว่ามันจะยากขนาดไหน
ไป ครับผม อ่า ครับผม โอเค
เดี๋ยวมึงช่วยกับกูนะแล้วก็แกล้งมัน
เดี๋ยวมึงให้มันกินเดี๋ยวกูมาร์กหน้าด้วยนมสดโอเคครับ
เออนั่นแหละครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงเต้านมแพะนะครับผมเจอกัน นี่ไป เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้เจ้าน้องเนี่ยเป็นคนให้นมให้ปิงกิน
โอ
เอ้อโอเคฮะตอนนี้ก็มาถึงคิวนี่น้องก็กินอันนี้เป็นเปลือกไข่จิ้งจกนะฮะ
อ่า ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถั่วเป็นถั่วแล้วระหว่างที่น้องเขาฟินเนี่ยเราก็จะไปบีบนมเพลินๆอันนี้ก็จะมี
อ่า
ที่ล็อกคออะไรน้องแรกๆน้องตกใจอาจจะดึงแต่ตอนนี้ไม่ตกใจแล้ว
อ่า
มาครับ
อ่าล้างล้างบีบนะครับล้าง
โอเค
บอกเลยครับนมที่นี่สะอาดนะฮะ
ล้างล้างนะ
ล้าง อย่างนี้
ให้มันเดี๋ยวให้มันย้อนกลับอ่า
อ้า อ้า
ตั้งตั้งเหยียบล่างๆก็ได้จะได้เห็นนม
อ่านี่
อ่า
อื
อ๋อ
ม
อ่าเริ่มจะชินแล้วเริ่ม
ดีมีความมีความสุขเลย
อ๋อเราก็นึกว่าตัวเองเจ็บไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เหมือนทฤษฎีปกติเลยนะก็คือกำให้นมมันคัดแล้วก็บีบให้นมลงมา หลังจากไอ้ปิงได้เลิกในการกินมันก็เหลี่ยมอย่าบอกไอ้ฟอสกินผมกินแต่สรุปก็คือเดี๋ยวกินด้วยแต่ให้มันกินให้ดูอ่ะ มึงกิน
อ่านี่ของพี่เอาไปก่อนเลย
เอาชนชน
เอากินพร้อมพี่ฟอสอะ
เจอเจอ
สองอ่ะไป
เค็มปีเลยพี่ เอาผมรอพี่ฟอสก่อน
อืมกินได้
กินดีวะกูกินหมดแล้วเนี่ย
กินได้กินได้
กินหมดที่อะไรเต็มปีเลยพี่
โอเคมันมันไม่กินมันจิบไอ้บอสแค่นมนะมันจะไปยากอะไร
อ่ะเดี๋ยวกระดกให้อ่ะ ไม่ผมไม่ไว้ใจพี่เว้ยพี่กินก่อน
กูคั้นเองจากมือด้วย
เอออ่ะ
อ้าวชน
หนึ่ง สองสาม
เออแค่นี้อ่ะ
โอเคครับเพื่อนๆก็เสร็จไปแล้วสำหรับการรีดนมวัวนะฮะก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
ครับผม แพะแพะ
เออสำหรับนมแพะขอโทษครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะมิติใหม่น้องก็ไม่ถ้าเอาจริงๆน้องพอเราไม่รู้ว่าเจ็บไม่เจ็บแต่มันไม่เจ็บหรอก
อ่า อืม
เพราะว่าหน้ามันฟินดีก็เหมือนกับ feel แบบ ฟินนะ
อะไรวะ sexual harassment ผมนะครับ
เฮ้ย
แจ้งผมฟ้องได้นะ
มึงจะฟ้องกูจริงๆอ่ะนี่นี่เอาเดี๋ยวผมบีบให้ดูอีกเต้าหนึ่งอยากอยากบีบอยากบีบรู้สึกฟินนี่ดู
แบงค์ชอบนะครับเอาจริงๆแบงค์เป็นคนชอบบีบนมมากครับ
นี่ดูหน้าน้องฟินเลยฟินจัดเลย
แบงค์นี่คือเซียนบีบนมขั้นเทพเลยนะฮะ
นี่ขั้นเทพไม่เทพนี่ผมบีบไปกินไปได้ด้วยนะ
แบงค์นี่บีบนมตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
กินกินจากเต้าเลย
อืม เอาเลย
นี่ฟอนมาดิ
ต่อยิงฉุบ
เออหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สาม อ้าว
แบกไป
ครับก็อย่าลืมนะฮะก่อนจะบีบนมเข้าปากก็ฝากกดไลค์ให้ถึง ห้าหมื่น ไลค์เดี๋ยวจะมีอะไรสนุกสนุกให้ดูอย่างนี้
อ่าได้พลอยนะได้พลอยนะ
ได้พลอยด้วยแจกพลอยก็คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ทำเป็นอาชีพนะของเขาแล้วก็น้องเป็นแพะนมอยู่แล้วอ๋อครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาฝากด้วยครับขอสักแสนไลค์เลยแล้วกันเอา หนึ่งสอง อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจแบงค์ปีด้วยเดี๋ยวผมจะแจกพลอย
ครับผม
เม็ดบึ้มบึ้มแล้วก็ฝากด้วยฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะท่องเที่ยวในกรุงเทพก็มาได้นะฮะที่เขตคลองประเวศนะฮะแล้ว
อ่า ฝั่งเหนือฮะ
ฝั่งเหนือก็มาเที่ยวได้มันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากแล้วก็ขอบคุณ Sponsor ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะนี่ครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม
อ่าครับผม
เจอนะฮะคลิปหน้าฝากด้วยช่องแบงค์ปีสองล้านซับไวๆครับ